ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมนะครับผมพระเครื่องนะครับในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระรูปหล่อนะครับหลวงปู่ทวดอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ รุ่นสร้างมณฑปปีพ.ศ. 2540 นะครับ ก็เป็นพระที่ ได้รับความนิยมนะครับ สำหรับ สายหลวงปู่ทวดอาจารย์นอง มากนะครับอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผม นี่นะครับ หลวงพ่อทวดรุ่นสร้างมณฑป 26 เมษายน พ.ศ. นะครับ 2540 วัดทรายขาวจังหวัดปัตตานีนะครับ เนื้อนวโลหะเบ้าทุบ อันนี้ก็จะเป็นเบ้าทุบของ วัดทรายขาวนะครับจำนวนการสร้างเนี่ย นะครับเนื้อนวโลหะ999 องค์เท่านั้นนะครับผม999 องค์เท่านั้นนะครับเป็นกรรมวิธีการหล่อแบบโบราณด้วยนะครับแล้วองค์นี้ก็เป็นผาที่สวยนะครับอีกหนึ่งองค์เลยนะครับผิวแดงสวยเลยนะครับ เบ้าทุบนวโลหะนะครับ พิธีการปลุกเสกนะครับอาจารย์นองก็ปลุกเสกนะครับตรงกับฤกษ์เสาร์ห้านะครับเดือนเมษายนนะครับผม รุ่นนี้นะครับท่านอาจารย์นองนี่ปลุกเสกเดี่ยวเลยนะครับผมในพระอุโบสถหลังเก่านานกว่า1 ชั่วโมงนะครับ สำหรับรุ่น เบ้าทุบนะครับผม คนที่เล่นเขาจะรู้นะครับเขาจะเรียกว่าเบ้าทุบอาจารย์นองนะครับก็จะรู้เลยว่า เป็นแบบออโต้เลยนะครับว่าเป็นรุ่นสร้างมณฑปปี 40 นะครับหล่อแบบโบราณนะครับ อันนี้มีกล่องเดิมนะครับผม กิฟเลยนะครับ เทียบขนาดสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเทียบขนาดกับเตารีดพิมพ์ใหญ่ A นะครับเนื้อนวโลหะนะครับ นี่คือขนาดขององค์พระนะครับ นี่คือรุ่นเบ้าทุบนะครับผม ก็เป็นรุ่นนี้เนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมก็ ชอบนะครับชอบโดยส่วนตัวอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับสำหรับเบ้าทุบอาจารย์นองนี่นะครับ เพราะว่าโดยปกติเพื่อนๆพี่ๆก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบเล่นพระหล่อนะครับ แต่ก็หลังๆมานี่ก็ทุกอย่างนะครับแต่ว่าเอาจริงๆเลยเนี่ยที่ชอบที่สุดเลยเนี่ย ก็คือ รุ่นเขาเรียกว่าเป็นพระหล่อนะครับ ผมชอบดูชอบส่อง กระแสของโลหะนะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็มีบรรจุนะครับ อยู่ในรายการประกวด พระเครื่องพระบูชาไทยนะครับที่สมาคมรองรับนะครับผม เขาจะมีโค้ดตอกด้วยนะครับ รุ่นนี้พระมีเก๊นะครับแล้วเก๊ดีด้วยนะครับแต่ว่าผิวจะต่างนิดนึงนะครับแล้วก็โค้ดตัวเลขไม่ได้นะครับ จะมีโค้ดตัวนะตอกคมๆที่สังกติตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการรันนะครับหมายเลข ที่ใต้ฐานนะครับ668อันนี้ก็คือหมายเลขประจำองค์นะครับ สร้าง999องค์นะครับ นี่เป็นพระหลักของสายอาจารย์นองนะครับ เบ้าทุบ จมูกโด่งสวยนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับพิมพ์เขาจะไม่คมนะครับ คมสุดเนี่ยจะได้เท่านี้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยใส่ทองคำเยอะพอสมควรนะครับ เนี่ยเขาจะมีผิวไฟขึ้นเป็นโอ้โหนี่ แดงๆกระแสสวยดีนะครับใบหู หล่อติดชัดนะครับ ปากติดนะครับจมูกโด่งเม็ดตาก็เห็นนะครับ ใบหูนะครับ กระแสโลหะอยากให้จำไว้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มีของเก๊นะครับเก๊ดีด้วยนะครับ มีการตอกโคดนะ เนี่ยเราจะเห็นคราบผิวไฟคราบเบ้าคาอยู่นะครับ รุ่นนี้หล่อโบราณนะครับ เห็นเป็นลายมุ้งลายตะไคร่ตรงแดงๆตรงกลางจอเนี่ยดูนะครับ เขาเรียกว่าลายมุ้งเนี่ยหรือว่าเป็นลายผ้าเนี่ยนะครับเกิดจากนะครับ การเย็นตัวนะครับของโลหะที่ไม่เสมอกันไม่พร้อมกันนะครับเพราะว่าโลหะประกอบด้วยหลายชนิดนะครับสำหรับนวะนะครับมีทองคำเงินนาคทองเหลืองทองแดงนะครับ แขนเนี่ยดูผิว สวยนะครับดูแขนที่แขน นี้ก็จะมีทองเยอะหน่อยนะครับ หัวเข่านี่ก็เยอะนะครับ เห็นเป็นเม็ดทองเลยนะครับ ส้มๆ แขน เลี้ยวจีวรนี่คาบเบ้าอยู่เต็มเลยเห็นไหมครับ ที่ข้างแขน เห็นเป็นลายผ้านะครับลายมุ้ง องค์นี้มีเสน่ห์ดีนะครับเหมือนแบบผิวคล้ายๆทูโทนนะครับ ก็เดี๋ยวหลังปีใหม่เนี่ยก็จะมาทำช่องนะครับแล้วก็ลงพระเนี่ย เยอะนะครับเป็นพระใหม่ๆที่ซื้อเก็บไว้เช่าเก็บไว้เยอะเลยนะครับ เพราะว่า ทำงานนะครับย้ายตำแหน่งแล้วนะครับสอบ เลื่อนตำแหน่งอะไรหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็ ทำงานไปด้วยทำช่องสบายๆเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ต้องอ่านหนังสือเยอะนะครับช่วงที่แล้วนี้ก็ อ่านหนังสือเยอะนะครับก็เลย อาจจะทำช่องได้ไม่เต็มที่นะครับ โอ้โหตรงนี้นี่ผิวสวยมากนะครับ กระแสโลหะตรงนี้แดงปัดเลยนะครับ ส้มๆ เนี่ยเป็นพระหล่อโบราณคลาสสิกนะครับ แล้วพระเนี่ยที่ว่าเป็นหลวงพ่อทวดเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์นะครับผมพระโพธิสัตว์ก็เขาก็จะทำเป็นรูปนั่งอยู่บนบัวแบบนี้นะครับผม หลวงพ่อทวดนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าพระนิรันตรายนะครับเป็นพระนิรันตราย ก็คือมีความเชื่อนะครับว่าแฝงแล้ว ไม่ตายโหงนะครับมูลนิธิต่างๆปอเต็กตึงร่วมกตัญญูเนี่ย บอกเลยนะครับว่าเก็บศพนะครับไม่เคยเห็น คนแฝงหลวงพ่อทวดแล้วตายโหงนะครับ คลาสสิกไหมครับองค์นี้ ส่อง นี่กล้องใหม่นะครับ กล้องที่บันทึกในใหม่ ก็เลย ส่องได้ลึกขึ้นอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าเลือกเลนมาสำหรับทำคลิปนี้ เป็นเลนเจาะนะครับ คลาสสิกสุดๆนะครับ ถ้าใครชอบส่องโลหะองค์นี้เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับเลี่ยมทองก็ สบายๆนะครับแขวนนะครับ จำผิวให้ดีนะครับว่าลักษณะแบบไหน แต่รุ่นนี้มันเก๋ดีนะครับ คนทำเก่งพอสมควรนะครับแต่ ดูคลิปผมหลายๆคลิปนะครับในช่องก็ดูเป็นแน่นอนนะครับ หมายเลข668นะครับองค์นี้ สร้าง999องค์แหมถ้าองค์นี้เป็นเลขตอง6นี่แจ๋วเลยนะครับ ก็มีกล่องเดิมนะครับก็เป็นพระที่ สวยหนึ่งองค์นะครับองค์นี้ สวยใช้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับองค์นี้ ผมเปิดราคานะครับไว้ที่ 23,000 บาทนะครับผม 23,000 บาทนะครับสนใจนะครับก็โทร 0988 นะครับ 541366 เชษนะครับผม รับประกันแท้นะครับให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปนะครับรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่ สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับผมจะได้แจ้งเตือนนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆนั้นได้รับชมกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ